ครับ สวัสดีครับ <laughs> ลุงหัวอินสวน มื้อนี้ก็มากินบรรยากาศเหมือนเดิม มีย่ากับน้องสะใภ้กับน้องชายมาแวะกับหลานเขาแล้วเนี่ย แต่ว่ามาเบิ่งน้ำให้เฮียปลา เพราะว่าเบิ่งน้ำแล้วมันหลายกว่าเก่า เป็นตาเบิ่งเด้ ที่กี้มันเป็นสาแฝดเนาะ วันนี้ที่ไทยเบิ่งล่ะ วันนี้มันมีน้ำหลายกว่าเก่าแล้ว มันเป็นตาเบิ่งแล้วก็มีปลาแล้ว วันนี้ก็สิคอยย้อนห้ำลงพอมันคาย เดี๋ยวก่อนเว้ย จะไปเป๋กันลงน้ำนะหมู หว่านแฮงเข้าขุมตาคายเบิดมื้อนั้นเลย บ่อยากหว่าน มันสิเฮ็ดให้ มันสิกินห้ำ มันสิกินหัวอาหาร นี่ย่าก็ดิลกหญ้าอยู่นี่ นำคาลองหัวนี่ เขาลิ้นตะลิงนี่ โอ้ มะพร้าวปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ จะติดเนี่ยต้น อันนี้มักงามอยู่นี่
จ้า จ้าอีกแล้ว โอ้ อันนี้จงไว้บ่เนี่ย เงียบเงียบเงียบเป็นอย่างเนี่ย ต้นไรเนี่ย
ตอนนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งเนาะ เอามาปล่อยเขาเดี๋ยวมันก็งามไว้แล้วแนวนี้เนาะ ว่าให้ปลานั่นกิน ปลาเทโพ ภาษาไทยกันว่าปลาเทโพน่ะ ปลาแสนบ่แม่น ขอโทษเด้อ มันผิด เป็นปลาเสา คือสอคือกัน
จักหน่อยสินั่นนี่แหละ
เสากับแสน
เอาบักจุกมาถากเอาไปบ่ได้จักหน่อย
จักหน่อยก็ถากลงนี่บัดนี้
ถากแล้ว
ผมยากที่ถากลงน้ำ
เอาลงน้ำได้หวะ
เพราะว่าให้ปลา มีปลาเบือก ปลาเทโพ ปลากด กดห้อย กดเหลือง
พอกินกับตำบักหุ่งแล้ว
แล้วก็มีปลานิล ปลานวลจันทร์ ปลาไอ้ทับทิม ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาหลด ที่เว้าหั่นละ บ่แม่นเว้าหลายอีหลีเด้เนี่ย มันก็
โอ้ย มาลอยน้ำตื้น
สัวเพียกิโลมันมักห้ำอีหลี แต่ละเวียงแก้วน่ะ มันมักกินห้ำอีหลี มันกินห้ำเก่ง เดี๋ยวไปถ่าย เพราะว่ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีสองรุ่น รุ่นละบาท กับรุ่นบาท 50 ก็รุ่นละ 2 บาท 2 บาท 50 แล้วแต่มีเงินซื้อ ปลาไหลก็มีกุ้งแม่น้ำของลูกสาว <laughs> หมด 700 ซื้อมาแล้ว ได้ 240 ตัว ตัวละ 2 บาท เกือบ 3 บาทเนี่ยมาลงเนี่ย แต่ว่าสิรอดได้หรอกเพราะว่าบ่เห็นมันฟูขึ้นนะ ถ้ามันตายมันสิฟูขึ้นก็ยังมาแล้วมันสิตายวัง6-7ตัวเนี่ยแหละมันสิฟูลงลงขึ้นแล้ว
หากินมันบ่โอ้ตะ กินหญ้าแต่น้อมแหนมน้อมแหนม
แต่ว่าเขาว่าอันพวกกุ้งแม่น้ำนี่มันสิทน มันสิอยู่ได้ทุกสถานการณ์โอ้ตอนนั้นบ่อนบ้วยรถพุ่นน่ะ สงสัยจะมันปลาอันเฉียงไงเกลุงวะมาปล่อยก้อนหมูน่ะ
ไปเหยียบขี้หมา
คือสิบ่ซ้ำฟ้ามือหรอวะบ้วยบ้วยอยู่พุ่นล่ะ ตอนนี้ก็สิออกไปฟังนี่ว่ามันแดดเนี่ยจักหน่อยเด้อ ไปเบิ่งกล้วยเตี้ยกล้วยหยังออกมื้อหันมันทันออกเนาะ โอ้นี่แสงเงินมันมาด้วยเนี่ยมัน จะได้จะติดเจ้าของ นี่เพิ่นกำลังเข้าใจเจ้าของอยู่เดี๋ยวมันมาแล้วมาแสงเงินมาแล้ว นี่ต้นพร้าวต้นนี้ก็ปลูกได้เดือนหนึง พร้อมกับก้นสาแล้วก็ปลูกเลยเนี่ยงามเนี่ย ต้นนั้นก็งามงามหมดละ ซื้อมาต้นละ100ซื้อมาเรื่อยๆว่าได้ซื้อทีเดียว ถ้าซื้อทีเดียวนี่ทุกบ่มีเงินซื้อเท่าละ300เท่าละ200เท่าละ500นี่ผักขา นี่ละโอ้มันกินห้ำดีเนาะ มื้อนี้มีขาวมาน้ำมีขาวบ่ค่อยมาดอก แต่มื้อนี้มันอยู่ได้มื้อน่ะ โอ้ปลานิล กินลำมันกินลำเก่งวะปลานิล เนาะเบิ่งสาเรียบร้อยเลยละสมบูรณ์สำนี่ละสาก็ได้บ่เฮ็ดอีกบ่สร้างบ่แปลงอีกสาเอาสำนี่อยู่แต่ที่หาแนวมาปล่อย เดี๋ยวแต่แขเดี๋ยวแขเอาปล่อยเด้อ แขน้อย แล้วก็ไปเบิ่งอันแม่ครัวเขา ว่ามีหยังเนี่ย ว่าสิไปเก็บเห็ดว่าสิพาไปเก็บเห็ดเด้นี่ที่เขาป้าจะเขา เก็บเห็ดมาแกง เก็บเห็ดมาแกง
โอ้ เห็ดไข่ ความมาเนี่ย
ฮะ โอ้เกือบบ่ทันแล้วเนี่ย
ก่อไฟรอดอก่อไฟ
เอาไอ้จาน มาทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเขาเสียสิ
ตัดเห็ดแล้วเนี่ยมันจะกัดกันมาห้อย
มันเอาไปแล้วกับผมไม่ได้แล้วกันที่เพื่อไปข้างนอกหรอก นี่ตะกี้ว่านี่มองเขาเปลี่ยนไม่ว่ากี่หรอก มือนั่นกับบ่มาเนาะ
โอ้มานี่ มีอันโต๊ะมีอย่างมาที่บ่เนี่ยนี่ม้วนเอาสารคามเนี่ย
นู้น
ม้วนพ่อใหญ่คำพันเนี่ย เป็นให้มา
เราพูดละทุนี่ละ
ก็เลยพากันเฮ็ดมาเป็นใช้ประโยชน์เดี๋ยวถ้าเฮ็ด
นี่ก็ม้วนละก็บ่หมด
บ้านลงเตี้ยมีอย่างเรียบร้อยที่ขนไม้เบิ่งโอ้หลายเยอะแยะที่อธิบายฟังเยอะแยะไม่เนี่ย เพราะว่าเอาฝากไว้หลายอยู่ ต่อไปนี่จะไปเก็บเห็ดมาแกงแรง
แกงเดี๋ยวนี้
ไปนำกันหมดนี่ละบัดเนี่ยนี่ที่มวนผู้ใดอยู่ก็อยู่เฝ้าเพราะว่ามันมีอาหารที่ยันมา นี่เด้อมาฮอดป่าเห็ดแล้วพุ่นล่ะหกแน่อยู่ แต่ว่าจะคิดได้ซ้ำใดเนาะลองเบิ่งก็สิได้แกงแน่นอนก็บ่จักกะติดหัวนี่ล่ะกะติดที่เจ้าของนั่นล่ะแต่ว่า ก็เคยมาเก็บอยู่ไปเข้าไปหาเบิ่ง มา พี่กาว อยู่ในป่าแล้วเกือบไปดิ เพิ่นน่ะ อยู่ในป่าเนี่ย เอาแล้ว โอ้ยน่าน่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเพ้อเวอร์เยอะเด้ เจอแล้วพ้วน พุ่นละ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 ขาวๆพุ่นเด้อแต่มันดอกบานจักหน่อย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันทาเนี่ยเด้อเห็นแล้วทาเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นจังวะเป็นจังซี่วะ คือดอกแค่พิสังเกตแท้ เห็ดอีหยังเนี่ย เนี่ย
มันบ่แม่นแล้วเนี่ย
เอาไปก่อนเนาะ
โอ้ยอย่าใส่
ฮะ
กระตาติ
เออเอาไปก่อนเนาะ
อันนี้
ค่อยว่ากันไปถามผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้
รอบนึง
อันนี้เป็นไป
เพื่อ
ไม่ค่อยหายไปหรอก
ไม่ได้เห็ดน้อยๆมันอย่างน้อยนี่ เห็ดไข่บ่นี่เหรอ
บ่
โอ้โหอยู่
ยังไปหันเห็นแล้วงูหัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังหันดึงเชียว
เดี๋ยวไปหาดู
Okay. Yeah.
โอ้คือเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนี่
อันนี้บ่เป็น อันนี้ฮะอันนี้เห็นละโงกอีหลีอันที่พ่อน่ะบ่แม่น
อยากว่ามันเห็ด โอ้เห็ดว่าเป็นตาเทียนะ
เห็ดลุงน่ะบ่เป็นตา ได้ไป อันนี้แกง
อันนี้ละโงกบานที
อันนี้แกงได้อันนี้เห็ดปวกน้อย
เอาไป ขยับไปอีก มันออกหลายอยู่แล้วมันทันคนเนาะ
อุ้ยตาย
เออ ฮะ
ที่สิบ่ได้
พูดลายเลี้ยวซ้ายไปน้ำมาพูดแล้วบัดนี้
นะบอก
เพื่อมันสุดป้ายแล้วดิ เปิ้ลเนี่ยมัน ตัวน้อยนึง มันตายที่มันขานึง เอามาฟัง
ก้มก็บ่ได้ ก้มไหว้พระซื่อก็บ่ได้ ไหว้พระสามจบอยู่ไส นะโมพุทโธธัมโมซื่อๆ ก็สิตาย ก้ม
ตายไปเลย ไปส่ง ไปส่งโดน เก็บมานี่ได้ชั่วโมงอันนี้เนาะ เออ ว่าได้
มันคือเซ็งเลยซุปเปอร์
ได้เป็นชั่วโมงแล้วนะ เข้ามานี่ก็ได้ ไป เมือบ้านซะนะ ไปแกงกิน ไปแกงกิน มาเป็นชั่วโมงแล้ว ไปพอแกงแล้วล่ะไป ไป โอ้ ขึ้น โมงเสียๆ แล้วล่ะ เมื่อยแล้ว ไป ไปแกงกิน ไปแกงกิน ไปสรุปอยู่พุ้น โอ้ย ได้พอแกงนี่ละ บ่ได้พอได้ค้าได้ขายของเขาดอก บ่ได้แกงกินแล้ว มา ไป ไป แล้วจะได้กิน
มาละบ่ มาละบ่ หมานบ่ หมานบ่
โอ้ พอได้กินอยู่
นี่ไปเก็บเห็ดอ่ะ
เบิ่ง เบิ่งในกระตา เบิ่งในกระตา โอ้ย
เอามาลงกล้องนี่
เออ
ปลา ปลาเห็ดไข่ตัวนี้แม่เปิ้
ไข่
ปะโถ บ่แม่นหมาน บ่แม่น
มันออกมาอยู่หลงกัน
หลงกันติ มาเบิ่งซอยกันพุ้นน่ะ ปาดแล้วแรงเลย ปะโถ ปะโถ เห็ดไข่ล้วนๆ เลย พ่ออีแม่เอ้ย
เอามาเบิดเลยจ้ะเนี่ย ดอกน้อยๆ ก็เอา
เอาละเนาะ บ่เอากับผู้อื่นสิเอาก่อน พุ้นน่ะ
สุดยอดในสยามเลย
สุดยอด เออ สุดยอด
ครับผม อันเมื่อกี้ไปหาเห็ดมาแล้วก็เมื่อยแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิมีเมนูหลายอย่าง ที่เฮ็ดไว้แล้วก็มี ลวกผักลวกหยัง แล้วก็ต้ม ต้มหยังนะ ปื้ม ต้มปลาบ่ ต้มเป็ด ต้มเป็ด แล้วก็ที่แกงเห็ดที่หามาแล้ว วันนี้ก็มีเมนูหนึ่งที่ยังบ่ทันได้เสนอ คือว่าซอยจุ พุ้นน่ะ เบิ่งอันนี้เพิ่นเรียกว่าเลือด ตำตะไคร้ อันนี้เนี่ยขี้เพี้ยผสมแก้ว ขี้เพี้ยคือขี้งัวนั่นล่ะ ขี้แก่ขี้อ่อน ขี้แก่กินมันเหม็น ขี้อ่อนมันจะกินได้แน่ มันขมบ่ล่ำ ขมแซ่บ ขมนัว นี่ เอิ้นว่าขี้งัวคักๆ เนี่ย นี่ขี้เพี้ย ขี้งัวเนี่ย ไผอยากก็กินเนี่ย นี่เนี่ยของแซ่บ
เลิศค่ะ
ใส่ขวด เออ บัดนี้ เนี่ยซอยไปแล้ว บัดนี้สิสาธิตวิธีกิน เอา อย่า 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 เอา มา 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 ไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย แดงเบิด เออ เอาไปพูดเราเห็ดก็ได้
ยังกิน
มีลวกผักซอยจุ อีหยังบุ ไข่ เออ แล้วก็มีที่มีย่างเนื้อ ก็เลยสิเบิ่งวิธีการซอยจุ เพิ่นบอกว่าสิกินจั่งใดนี่แซ่บ
ซอยจุหมายความว่าซอยเบาๆ
ซอย ซอยบ่อยมันขาดนะครับ ซอยจุอะ
ป้ามานี่
กินกับลูกเป็นหยังไง
อันนี้เพี้ย เขาฮ้องเพี้ยฟานเนี่ย
เพี้ยฟานติมา
เพี้ยฟาน
หั่นมึงดู
รสชาติจะขมลำๆ กินกับลาบกับก้อย
มันสิขมส่ำใดเด้อนี่ ลุงหอยสวนนี่มักขมอยู่แล้ว
ใบเดียวก็พอก่อน
แม่นบ่ เจ้ ก็คู่กันมันจะย่าน
บ่ล่ะ
เอาถอย เอาสองใบ เอาลองมึงสิขมส่ำใด
โดด
แต่ว่าเอาตับใส่น้ำดิ โดดมีอยู่ ท่านได้ไปเก็บ พุ่นอยู่ต้นไม้พุ่น ต้นมัน เอาเด้อ บัดนี้เด้อ เออ นี่ละ เขาก็เอิ้นว่านี่คุยจังซี่ละ ซอยจุนี่คุย อย่ามันเหี่ยกับมือตรง
ไม่หมู
หมูเขา
เข้ากันกับใบบีฟานบ่
เพี้ยฟาน เพี้ยฟาน
เพี้ยฟาน
ต้นเพี้ยฟาน
โอ้ย ปาดทั่ว ปาดทั่ว
เลิศค่ะ
ใช่ใช่ มันที่ขม เพี้ย กับดีครับ ผักบีฟาน เพี้ยฟานนี่คนละอย่างหวาน
กลืนน้ำลายลงไปมันจะหวาน
แล้วมันนุ่มกับตับ กับเนื้อเข้ากันมัน โอ้ แซ่บเด้อ โอ้ แจ่วก็ถืกใจเผ็ด โอ้ย จะคำหมดเด้อ มึงสิไปเห็น ไปเก็บเห็ดมาก็เฮ็ดจังซี่แล้วมันค่อยเซาเมื่อย เอาจักหน่อยล่ะมันยังดี
เตะๆ จักหน่อย มือเอาไปล้างหัวมันละ
มาเด้อ มาเด้อ เด้อ
มาล้างหัวมือ
ครับ ครับ โอ้ ผักนี่น่าปลูกนะ
ซื้อมาให้ปลูก
เพราะว่ามันสุดยอด เอาอันบ่ได้ไหม
ลาบเนื้อย่างเนื้อ
มันโกอีกสามตัวเลย
ตัวเท่าไหร่
40 บาท
นี่ กินแล้ว ต้มมันน่ะ หวานหวานหอมหอม เหลือเยอะแยะเลย ต้มมัน มันแก่แล้ว กินไม่ได้ นี่ เยอะแกงได้อยู่นี่แหละ พอดี กินเม็ดมัน นั่นแหละ ลูกนึง ลูกนึง อันนี้แหละ เพิ่นเอาตะไคร้ติมา ยายเป็นสองรอบเลย โอ้ น่าดูนะ ถ้ามันงามนะ โล้นแล้วตายแล้ว พาไปไหนเนี่ย
ครับ โอ้ย นี่ขึ้นมาพี่ ขึ้นมึงนั่นบรรยากาศ ต้นตะไคร้ปลูกสองสามมื้อมั้งหั่นน่ะ ติดเอาเด้อน้อยเนาะ เอามาปลูก เขาถิ่มแล้วมาปลูก แล้วพาน้ำให้อัน นี่ไง มาจากอุดรน่ะ นี่แม่นบ่ถึงมาจาก
ไม่ใช่เรื่องเหรอ
เออ
เอาชุดเดียวกันหมดแล้วนี่ แต่ต้นนั้นบ่แม่น ต้นนั้นบ่แม่น ต้นนั้นปลูกก่อน
นี่แหละมันแซ่บพันธุ์เนี่ย ก็เทมาน่ะ
มันเป็นยอดเหลืองๆ มัน
เออ เอามากับพวกยอดไม้มากับเหลือง
ก็ยอดคนละสีกันนะ ต้นเก่ามาจาก
ได้ยังก่อป้ายโฆษณา ผู้เอ้ยลุงเจ้าก็สิมาเฮ็ดหัวแทนหมู่นี้พอดีซะน่ะ
มันขาดพอดี
มันขาดพอดีนั่น สี่ผืน
ที่ได้มาปิดนี่แล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะ
ปิดนี่ มาน้อยดี เออ
ก็นี่เนาะ ลุงหัวอินสวนก็พามาเลาะเบิ่ง เมื่อวานเมื่อก่อนก็มาถางหญ้าถางทางก็สูงเรียบร้อย แต่ว่ามื้อก่อนหน้ายังบ่ถางอยู่นี่ มาฮอดนี่ยังบ่ถางแล้ว เหลือน้อยๆ แล้วก็บ่ได้ออกมา มื้อนี้มากินข้าว เลยบ่ได้ออกมาเฮ็ด ออกมาอยู่แต่บ่ได้เฮ็ด บ่ผิด มันก็มานี่ก็อากาศยามแลงก็เย็นดีคือฝนสิตกนี่ล่ะ ร้านพุ่นก็คือเขา แม่ครัวเขาก็เฮ็ดพุ่น กำลังอยู่หยังกัน กำลังแกงเห็ดไปเก็บมาหั่น โอ้ย จะเป็นฮ้อนในป่านี่ ป่านี่เด้ บ่ไกลเด้เนี่ย ติดกับที่เลยเนี่ย แต่ว่าถ้านั่นมีเงินแต่ซื้อไว้อยู่เนี่ย มันเป็นป่าเห็ด บ่แม่นที่หลวงนี่ ที่คนนี่แหละ ที่อันมีกรรมสิทธิ์เบิด ถ้าจังใดก็ โอ้ย ฝันดีนะใคร นี่ก็พวกรถจอด มึงดินถมไม้ทั้งพุ่นก็ขึ้นได้สบาย เห็นบ่หมอ เดี๋ยว คนแถวนี้ก็สิว่า โอ้ เขาเจ้ามาเล่นอีกแล้ว ด้านนี้ก็ปลูกตะไคร้กันพัง พังหมดแล้ว มันสิได้เฮ็ดไว้ในตะไคร้ก็ติดแล้วนี่ บักบวบ บวบก็บ่มีเครือขึ้นไปนำมื้อนี้ก็เกิดอยู่ บวบก็ได้ ต้นเตี้ยน บวบ มื้อนี้มีขาวมานำสิบ่เนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่เคยมา เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นอยู่ได้หมดมื้อเลย สิใครเนี่ย พาเพิ่นมาเรื่อยๆ บัดนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่ เพิ่นมาน่ะ นอนก็ได้บ่ วานนี่เสียหญ้านี่ก็ตัดเครืออย่างนี้ มันคือบ่เหี่ยวบ่เนี่ย ตัดเครือนี่ล่ะ ตัวเหี่ยวอยู่นี่นอนเนาะ เครือนี่เหี่ยวเนาะ นี่ก็ถางไปจังซี่ แล้วก็เห็นต้นไม้ขึ้นมาก็มีนี่ล่ะ เบิ่งไกลๆ เนาะ ที่บรรยายไว้ บักม่วง บักเขียบ ที่ถางออกแล้วก็เห็นตะเบิ่งนี่ ที่มันบ่เป็นจังซี่ ถางอินทผลัม ข้าว ก็ดูดีขึ้นแล้ว บักเงาะของท่านรอง นี่กำลังปลูกย้อน นี่กำลังงาม ที่เพิ่นให้มาปลูกนั่นล่ะ อินทผลัม บักพร้าว ก็เป็นแถวเป็นแนวอยู่นี่ นี่ก็เต็มไปหมดเลย ปลูกเต็มที่เลย สะเม็ก ต้นไผ่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็มีรอบมั่วขอบชิดดี นี่ทางออกก็เหี่ยวเนี่ยละ เฮ็ดงานผู้เดียว ไอ้ส่ำนี้ก็ถือว่า อินทผลัม อันนี้ก็หน่อไม้ไร่ ไร่ไงล่ะ ผู้ใหญ่ก็ได้กินเนาะ เดี๋ยวเราไปกินเนาะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวต้นมะฮุ่ง เหมือนต้นที่ล้มใส่ต้นมะฮุ่งนะ บ่ล้มดอก ไผ่งัว ไผ่กินทุ่งเนาะ ไผ่กินทุ่ง กล้วยหอม กล้วยหยังไปจังซี่ล่ะ ครับ ก็ว่าแต่ว่ามาถ่ายเบิ่งอีก คือว่ามันมีหยังแน่ที่ปลูกไว้นั่นน่ะ มันก็ดีละที่มันเป็นอะไรอย่างคุ้มเราก็เห็นเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วถ้าใหญ่สิเป็นตาเบิ่งพวกมันก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ ปลูกปีนี้เด้อนี่ ปลูกปีนี้พวกมัน ว่างั้นปลูกปีกายนี่ ปลูกไปเอา ละมุดน้อย แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใด คนมาปลูก คนมาจากนาพุ้น ก็สิติดอยู่ ที่ได้กินอยู่หรอก ไปที่ลาคือเก่าหั่นล่ะเนาะ ลายหม่องเก่า นี่ก็เป็นพร้าวไฟเนาะ พร้าวไฟ ตรงนี้ขอนระวังตะปูนะ ตากล้อง ตะปูห้ามเหยียบขอนนี่ พร้าวไฟ นี่ต้นฮอดปีแล้วเนี่ย ปีนี้ละงามแล้วนี่ พร้าวไฟ เป็นยา แม่บ้านอยากปลูกต้นมะพร้าว มะพร้าวด้วยนี่ 70 หน่อเด้ครับเนี่ย ที่ปลูกลง อ้อมบริเวณสวน 70 หน่อ 70 ต้นว่าซั่นไป มีมะม่วงสลับกันจังซี่แหละ อันนี้มันให้มันสมบูรณ์ มีแต่แนวกินแล้วก็ นี่มะพร้าวไฟเนี่ย คือกัน ต้นนี้ก็ปลูกปีเดียว งามแล้วนี่ มะพร้าวไฟตัวนี้ นี่ต้นนี้ก็ซื้อ 100 ต้นละ 100 พะยุง ผสมน้ำเด้ พะยุงเด้นี่ ม่วงเนี่ย บ่ไกล บ่ใกล้กันดอก จังซี่ล่ะ ผมมักป่า เหมือนกัน พร้าว พร้าวไฟคือกันตัวนี้ พร้าวไฟตัวนี้ ออกงาม จักหน่อยสิเป็นป่ามะพร้าวนำ ตัวนี้วางแล้ง วางแล้งว่าไงมันแห้งตายนี่ มันแตกออกงาไหมนี่ เพราะมันแห้งแล้งเลย เดี๋ยว
ลาบเป็ดเย็นง่ายง่าย ต้มเป็ดไหม ต้มเป็ด ไปแกงเห็ดไคที่ไปเก็บมานั่นแหละ
ย่าบอก
เนี่ยนะ ต้มเป็ด
ต้มเป็ด
ฮ้อนง่ายง่าย ว่าดิสดฮ้อนจะคำนี่ไหม
แกงเห็ดไค
จับ
ต้มเป็ด
อันนี้ก้อยเนื้อ อันนี้ลาบเป็ดสุก ลาบเป็ดดิบหรือใส่ล่ะ สุกเนื้องัวลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ต้มเป็ด แกงเห็ดไค เก็บมาว่าหั่นละเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
ตัวนี้
ก้อมเอ้ยเด้เอ้ย <laughs> ไม่ได้สดคักเลยวะ มันฮ้อนนี่เนี่ย
อย่าก้อมอย่าหลอด
น้าหลอดตัวเด้อ น้าหลอด
วันนี้ย่าหลอดเพิ่นทำอ่อมน้องงัวเลย หม้อหนึ่ง
น้องงู
น้องงัว
แม่มันยุ่งมันตัวใหญ่แต่ฮะเนี่ย
แซ่บจังแซ่บ
ครับ มื้อนี้กินข้าวอยู่สวนก็ โอ้ย อิ่มพอแฮงแล้ว กับข้าวเหลือหลาย อากาศดีพร้อม มีหยังฝากบ่
บ่มี
แต่อุดร แต่นั่นก็แซ่บอาหารมื้อนี้ โอ้ สิ่งสี่เลย แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าหลาย นี่มีแต่แซ่บ ต้มเป็ดบ่หมด สิไปมีรอบมิดไนท์อยู่ มิดไนท์ รอบดึก เอา ผมจะขอปิดแล้วเนาะมื้อนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ โอ้ย สมัคร คลิปนี้ก็ขอปิดไว้แค่นี้เด้อ ลุงหัวอินสวน เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ